ปืนก็ออกมาก่อนปืนไปแล้วครับ เออไม่ได้โอ้
เดินหันหลัง
ออกไปดิ เพิ่มเลือดเนี่ยแล้วอ้าว
ไม่ตกอ่ะไม่เกือบตกแล้ว
อุ้ย
เนี่ยพี่เต้เฮ้ยเฮ้ยพี่
อ้าว อ้าว
เฮ้ยเป็นไรอะเรา
เราสำคัญตัวเองอะ
ไอ้เหี้ยยังปั่นเลย
ว่าไม่สามารถเข้าได้
โคตรดี
<laughs> ผมไม่รู้ <laughs>
ไม่รู้
พิมพ์ถามพี่ก็จะไปตามกระจกตามทำทำไมครับ
ก็อยู่กัน ก็อยู่ตลอดเล่นเน็ต
ทำเองเว้ย
ผม ผมต้องการผมต้องการพัฒนาตัวเอง
ปั่น
ความต้องการมึงนี่แปลกๆเลย
คุณเรามันก็ต้องมีคนช่วยไหมมึง
คนเราต้องเรียนรู้จากครูบาอาจารย์ไม่ เรียนรู้เองมัน
มึงไม่ได้เกิดมาแล้วรู้ก็ไก่งอนคู่เองนะ
มันมัน
ก็
เว้ย
ก็อาจารย์ที่โรงเรียนผมเขาไม่เขาไม่เคยสอนใช้ปลาหมึกย้อมกระจกอะ
โอ้ตาย
โอ๊ยปวดใจกับน้องตัวเองเลย
ปวดใจ
โอ้ แล้วเมื่อไหร่ฉันจะหายหลุดสักที
กูเห็นเขาออกเกม
ใช้ไม่ได้กล่องข้างบ้านนะปืน
กูหลอนเลย ครับผม
ข้างบ้านปืน
เอาเพชรมาคืนฉัน
ที่บ้าน
เฮ้ยเดี๋ยว
ไม่คืนของผม
ยกความดีความชอบที่ฉันฆ่ามันซะ
เดี๋ยวเวลาก็ก็
พี่ก็ฆ่าเลยแต่เพชรเป็นของผม
มีที่ตักขนแกะไหม
นี่
เอือ
กล่อง
ก่อนพี่คือพี่เขาเก็บไม่ได้ก่อน
<laughs>
เกลียดเลย
ทำไมพี่เต้ไม่ใช้บล็อกฟักทองวาง
ฮะ
ทำไมถึงใช้ดินปักแล้วก็ใช้ไฟอะทำไมถึงไม่ใช้ฟักทอง
ไม่เดี๋ยวกำลังแบบนึงสิ
ทำไมถึงไม่ใช้ฟักทองไม่เข้าใจเลย ไปดีกว่า
ฮะมาเหยียบฟาร์มอีก
ใครเหยียบไม่เห็นมีเลย ไหนหลักฐาน
วิ่งไปนู่นแล้วล่ะ หลักฐานวิ่งได้
เขาว่าเราอร่อย ดำดีดำดี
บอกเลยพี่พี่หาไม่เจอหรอก
อ๋อนี่สวนมันมัน
เออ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  เออเฮ้ยหยุดเถอะ
ปืนตีปืนวิ่งมาตีเมื่อกี้
แล้ววะ
ไม่ใช่หรอก
พี่ผมยังผมยังแอบอยู่เลยแอบตีได้ไง
ไอ้เปรนเอาเหล็กมาคืนฉันเอ้ยเอา
หา หาเหล็กยังได้เหล็กเหรอไอ้หา
คืนฉัน เอาเพชรมาคืนฉัน
หาไม่เจอก่อนดิ ก้าวผมไม่เจอก่อนดิหาไม่เจอก่อนดิ
อืม หาไม่น่ายากมั้งเป็นไง
อืม
ไม่น่าฉลาดขนาดนั้น
อ้าวงั้นหาเจอแล้วกัน
อ่าได้เลย
<laughs>
อะไรกัน
กำลังคอนเทนต์กันอยู่
อะไรกัน
<laughs> คิดคอนเทนต์กันอยู่
มันอยู่ไหนวะ พี่เต้เห็นปะ
ไม่เห็น
เอาไปให้หมึกมันมันยังไม่ออกมาเอาเลย
โอ้นี่บ้านเหรอเนี่ยเคบ้านสวยอ่ะ
มันเขา
ใครทำ
ใช่ครับ
โอ้
อุ้ย แล้วไอ้ใต้บ้านปืนปืนยังใช้อยู่ใช่ไหม
ไอ้ใจบานกุย
ใช่พี่ ใต้บ้านปืนได้บ้านปืนปุ๊บผมไปบ้านผมไปบ้านผมไม่ใช่บ้านรวมเหรอ
แล้วนี่ใครเข็มปืนอ่ะ
แคมป์แคมป์
โอ้ยแล้วทำไมมาทำไว้ตรงนี้อุตส่าห์ทำไว้ข้างล่างให้พี่โตแม่งไม่ฟังอีกแล้วอ่ะเบื่อ
ทุบทิ้งสิ
ปืนอยู่ไหน
หายเจอดิ
ทำไมต้องมานั่งเสียเวลาทุบด้วยไม่เข้าใจเลยอันนี้ก็แคมปืนนี่
อยู่บริเวณบ้านปะ
ก็บอกว่าเดี๋ยวทำให้แล้วมันก็มาทำเองอ่ะ
แถวไหนก็ไม่รู้
บายบายหน่อยบายหน่อย
ใครทำเนี่ย
พี่พี่จะฆ่าผมผมจะบอกทำไมอ่ะ
บายหน่อยบายหน่อยเดี๋ยวมันไม่หนุกเร็วๆ
ไม่อย่างนี้แหละหนุกสุดแล้ว
เดี๋ยวนะพี่แอคเพชรไปไหนอะ
คอนเทนต์ไม่ได้ถ่ายคอนเทนต์ หืม
พี่แอคเพชรไปไหนหรือ
มีพีแอร์เพชรอยู่ในนี้กับขวานเอ้ยดาบเพชร ใครทำ
ที่ไหนอะ
อ้าวเดินมาตีวัวเฉยเลย
แคมป์ อยู่ตรงกล่องพี่โตเนี่ย มัน
อ้าว
เดี๋ยวนะวัวปี
อยู่ไหนเนี่ยทำอะไรลงอีกแล้วอ่ะทำไมทำอะไรไม่พูดอ่ะ
พี่แอคเพชรอันนี้ อันนี้อันใหม่ปะเนี่ย
อันใหม่อ่ะ
เออปืนทำอะไรไม่พูดพูดออกมาเดี๋ยวนี้
ไปไหนเนี่ยเมื่อไหร่จะมา
พี่ เกี่ยว
พูด
พูด
ก็บอกว่าเดี๋ยวทำเดี๋ยวทำไอ้นี่ให้เดี๋ยวทำที่ทำยาให้รอก่อนไปใช้บนบ้านก่อนแล้วมันก็ย้ายมาตรงเนี้ย ที่บ้านที่ไหนนี่แคมป์ทำไมไม่ฟังไม่เข้าโอ้ยเบื่อไม่พูดแหละ
มันดูไม่ออกเลยว่าแคมป์
ไอ้ปืน
เนี่ยไม่อยากทำให้ก็อย่างเงี้ย
ใครเปิดประตูบ้านทิ้งไว้อีกแล้ววะชิงพูดก่อนลืมปิดเมื่อกี้
ไอ้ปืน
ตาย
มึงมีสิทธิ์ที่มึงจะพูดมึงพูดมาเดี๋ยวนี้
ก็อยู่แถวบ้านเนี่ย
มีใครเจอมันบ้างยังวะ
อยู่ห้องลับมันนะเปล่า
เอ้ยคิดอยู่เนี่ยแต่ขี้เกียจไปรื้อบ้านตัวเอง
เอสอยู่ไหนเดี๋ยวพี่ช่วยหามาอ่า
อยู่ในบ้าน
อ๋อนี่ ลองดูดิลองดู
มีกระซิบด้วยกูไม่ได้ยินเลยใช่ไหม
เอ้ย
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เกมซ่อนหาเล่นได้เล่นได้เล่นได้
เอ้ย หาปืนหาปืน
เล่นได้เล่นได้เล่นได้
เมื่อกี้ปืนมันฆ่าเอส <laughs> อยู่ไหนวะ
ฝากปิดประตูด้วย
<laughs> บ้านนี้ไม่ค่อยปิดประตูกันเองก็ใช้คนต่อไปปิด <laughs> ที่ไหนอะ อยู่บนเขาอะ
ปืนเหรอ ไอ้ปืนนะ
ไอ้นั้นใครชื่อไอ้ไก่อะไม่ใช่นี่นั่นมันคุโระ
อ่
เดี๋ยว
ก็ปืนน่าจะไม่ฉลาด
า
ต้องกินกันต้องกินกัน
ไหนเดี๋ยว
อยู่นี่
เห็นแล้ว
ไหนไหนไหน
ผมอยู่
เฮ้ยวัน
เอ
ใต้ดิน
นี้วันนี้
๋
ต่างหากแล้ว
วันนี้วันนี้วันนี้
ผมอยู่ใต้ดิน
ใต้ดินเหรอนี่เหรอ
เอ๋เอ็นว่าเอ็นรู้อ่ะ เมื่อกี้มันใบด้วยการอ้ามาแล้วทีหนึ่ง
ไหนวะ ไหนวะอยากเห็นอยากเห็นอยากเห็น ไหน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 
โอ้ยไปไม่ได้ตันไอ้เหี้ยตันไอ้เหี้ยไปแล้ว
ไหนวะ ไหนอะกูไม่เห็นอะไรเลย
ไม่ตามเหรอ
อะไรวะ ไหนวะ
เฮ้ยวันนี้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 
นี่อะไรอ่ะ
เราขุดลงไปทำไมมันฐานทับแล้วผม
ไหนวะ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 
เอ
ไอ้กดทิมไม่ให้ใครเห็นไม่ให้ใครเห็นอ้าว
๋
ทำไม
อยู่ไหนอยู่ไหน
ไหนไหน
มึงอยู่ไหน
อะไรกันวะ
หารูหารูเอสหารูมันมันขุดเหมืองใต้ดินอยู่
เอ๋
ขุดลงมาทำไม
อยู่ไหนวะมึงขุดไปไหนแล้วไอ้เหี้ย
ขึ้นไงอะมึง
ทางแยกกูจะหาเองแล้วกัน
ไอ้เหี้ยไปไหนแล้ววะ
เอ๋อยู่ไหนวะ
ไม่มีอะ
พี่เต้ยเอา ที เอ็น ที มาดิ
ฐานทับแล้วแล้วนี่มีอะไรนี่มีแต่ทางแยกเป็นตัวตุ่นเลยไง
เอ้ยมันอุดมันอุดวะมันอุดทิ้งไว้เหรอ
มีการอุดไว้ด้วยเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวมัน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 เหมือนมีมันเหมือนมีรอยอุดไว้อะนี่ไง <laughs> นี่ไงกูโผล่ใต้บ้านแล้ว
อยู่ไหนวะ
แล้วไปไหนแล้ววะ เฮ้ย
ผมอยู่นี่ผมอยู่นี่ทุกคน
ไหน
นี่อยู่นี่
ไหนวะ
ไม่นู่นเลยไง
ไหน
ขุดก็ขุดมาเรื่อยๆนะ
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ด้านล่างไม่เป็นโพรงก็เหรอ
ไอ้ปืนมันทำพื้นมันโผล่ขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เฮ้ยมันมีหลายแยกมากเลยเว้ยแล้วพี่พี่ลงที่ไม่ใช่ใกล้บ้านอะแต่พี่ขุดออกมาโผล่นอกบ้าน <laughs> นอกบ้านเอง
เอ๊ะมันอยู่ทางไหนกันวะ
ผมไปเวทแล้วผมไปเวทแล้วอยู่ตรงทุ่งดอกไม้
แล้วทำไมทุกคนอยู่แถวบ้านกันหมดเลยวะ
จับไม่ได้นี่
กลับมาเร็ว
กลับมาแล้วไม่หาได้ยังไง
คิดอะไรไม่ออกโหดสูตรเกียร์สอน
ที่หาแบบไม่ได้เหรอ
อะไรอะไรเราอะ
ไหนเห็นทุกคนเห็นทุกคน ที่กดสูงภาพแล้วกดสูงภาพเลย
เออกูเห็นแล้วไอ้สัตว์นู่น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  อยู่บนต้นไม้ ตรงนู้นเอสนู่นนู่นบนเขานู่นอะ
อ๋อโอ้ยปืน
ไม่โผล่นู่นเอง
ลมต่อแล้ว
ดีนะกูซูมเป็นไงสัตว์เอ้ย
ลมต่อแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเล่นซ่อนหาลุงเล่นวิ่งไล่ไอ้เหี้ยวิ่งไปแล้วไกลเลย
ทำไมล่ะ
เหนื่อยว่ะไม่ตามแล้วแม่ง
เอาไม่ตามเราขึ้นอะไรเงี้ย
เอาปืนบอกวิ่งฟรี
ยา
มึงกลับมาทำบ้านกูเดี๋ยวนี้เลยนะไอ้ปืน
ตามก็ไม่ได้ไม่ต้องกลับไปด้วยวะ
พี่เต้ยต้องใช้คำสั่งทับคิวได้ไหมมันตีอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันตีอยู่มันตีอยู่
ผมไปแล้วอยู่ที่อื่นแล้วไปสร้างบ้านอยู่คนเดียวดีกว่า
เดี๋ยวดิ
ตาย
กลับมา
โอ้ยอย่าฆ่าหมาฆ่าแมวทิ้ง
เฮ้ยบ้านเราเก็บทรายไว้ไหนอะ
คาทิ้งคาทิ้งเลยคาทิ้งเลย
บ้านเราเก็บทรายไว้ไหนจ๊ะ
ไม่มีหรอกปืนเอาไปทำกระจกหมดแล้ว
<laughs> หมดแล้วล่ะ
กระโดดกลับบ้านผมก็ขุดที่ที่ทรายผมแล้วผมก็ขุดเองแหละพี่ ขาดคุยเลย
เราค่ะ ชื่อซีรีส์ครับฆ่าเธอให้เงียบสนิท
ไม่มีเสียง
หมั่นไส้อยากกี่รอบแล้วพูดอะไรไม่เคยฟังอ่ะ
ชอบทำอะไรลก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แป๊บนึงไอชีทักมาคุยกับพี่
ที่ขุดเพชรอันนี้ว่าพี่เต้ย มันมีที่ขุดเพชรอีกอันนึงอยู่ในตัวพี่โตอ่ะ
ๆไม่เป็นไรได้เอาอันใหม่มันมาละ
อันใหม่ในกล่องอ่ะ
เออให้มันใช้อันเก่าไป
เกี้ยว
น่าจะพอมีของมาประกอบเหลืออยู่ ไม่งั้นกูต้องขังอยู่ใต้ดินแน่
เอ้ไม่น้ำตรงนี้กบไปเลยดีไหมนะ เออกบไปเลยแล้วกันเอ้ยไม่เอาดีกว่า
ๆบอกเลยบอกเลย
เอามาเนาะ
ผมอยู่ใกล้พี่มากๆเลยพี่รู้ไหมเนี่ย
ใจหนักจริงๆ
ดีจ้ะ
ยังหากันไม่เสร็จอีกแล้ว
ใช่
คุยแชทไอชีอยู่อ่ะ
อยู่ใกล้พี่มากเลยอะ
มัน
ไหนวะ
มัน
พี่ต้องมองขึ้นฟ้าเลยพี่
ดำดีดำดี
มึงขึ้นมาทำอะไรข้างบนนะปืน
ต้องมองขึ้น <laughs> ผมคืออยู่จุดสูงสุดของโลกนี้ไงพี่
กูมีธนูทะลุตัวใช่ปะ
ก็ยิงมาดิ <laughs> ได้ก็ยิงมาดิ
อืม พี่โดเอาธนูมาหน่อย
เนี่ยยิงได้ก็ยิงมาดิยิงได้ก็ยิงมาดิยิงได้
ยัง อยู่ในกล่อง
เฮ้ยไม่ทันแล้วเอสมันสร้างที่กำบัง
ยิงได้ก็ยิง
เอ้ยมัน
แล้ว
ไอ้เงี้ยเดี๋ยวขอก่อน
ยิงได้ก็ยิงมาเด้ อุ้ยอุ้ยตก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 
อ๋อ
เอาเอาเอา
อ๋ออ๋อแพ้ภัยตัวเอง
เสียภัยตัวเอง
เฮียเขาไปเอาคอนนูจริงว่ะเฮีย
พี่เต้ยมันไม่มีธนูอ่ะ
เหมือนเคยเห็นธนูอยู่นะ หายไปแล้วแน่เลย
อยู่กล่องฝั่งนี้เหรอ
ไป
กล่องใต้
มันกล่องขยะ
ไอ้
พี่พี่คิดว่าจะเอา
ถ้าเป็นไอ้ปืนธนูอะได้ละแต่ว่า
อยู่กับพี่โตแล้วมั้ง
ลูกธนูอ่ะลูกธนูอะ
อยู่กล่องข้างนอกว่ากล่องแคมมาเอ็นลองไปดู
ยากเลย
ตรงแคมป์อะแคมปิ้ง แคมปิ้งมีอีกสองสามกล่องอะอืม
วุ่นวายหมดเลย วุ่นวายหมดเลย
อืม มา
เออกูจะหาอะไรวะอ๋อกระจก
ไปเก็บสมบัติดีกว่าไปซ่อนดีกว่า
ไอ้เฟิร์น
อะไร <chuckles> อยากยิงหาเอง
ในเรื่องเหรอ
ใช่เรื่องมากจะซ่อน <chuckles> ไม่รู้จะซ่อน
เอาเพชรมา ปืนมึง
ไหม
กรุณาเคลียร์ดินที่อยู่บนต้นไม้ออกด้วย
<chuckles>
ปืน มันเกะกะเด้ มึงไปเคลียร์เดี๋ยวนี้เลยนะ
ไอ้เหี้ยวิ่งมา
ไอ้ปืนมึงจะไปไหน
วิ่งเร็วแล้ววิ่งเร็วแล้ววิ่งเร็วแล้ว
ไอ้เหี้ยมันใช้ยาละหนด้วย
หวี น
มันแดกยาบ้างหนเหรอ
ยาละหนด้วย
หวี น
ไอ้ปืน
ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว
หวีน
เฮ้ยเอส ฉายาตีมนุษย์ล่องหนได้นะ
ไอ้เหี้ยแล้วแม่งทางตันไปไม่ได้
มึงก็เข้าใจเลือกที่เดินหมดเลย
ตีตีดาวเดี๋ยวก็โดน
อู้ได้ทองได้เพชรมาเจ็ดก้อน
<laughs>
อ๋อเดี๋ยวไอ้ตรงมีเพชรวะ
อยาก
นั่นก็ตอนนั้นโดเนทให้ปืนไงทำบ้าน
หกก้อนแล้วก็ไปฆ่า
อ้าวยังไม่ได้เก็บไม่ได้คลังอีกเหรอ
เออยังไม่ได้เก็บ เอามาพี่เอาหกก้อนคืนมา
เฮ้ยไม่ให้
ไม่
ไม่เอาไม่รู้เรื่อง
ไม่คืนกูล้างผ่าน
ไปแล้ว
กูล้างผ่านตระกูลแน่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูเกี่ยวอะไรกับตระกูลวะฮัลโหล
กูล้างผ่านทั้งตระกูลเลย ไปขโมยเพชรทำดาบเพชรดีกว่า
หุยปืน
หืมอะไร
มึงเก็บอะไรไว้ในตัวเต็มไปหมดเลยว่าลกชิบหาย
อะไร <laughs>
เกลียดเสียงหัวเราะจริงๆเลย
เดี๋ยวเจอดาบตาเดี๋ยวเจอดาบทองสินะ
ไปแล้วไป
เอาไปทำดาบเหรอ
<laughs>
ดาวทองเหรอ ปากกายแห่งทะเล
เกสถ้าไม่กลับมา
มึงจะทำดาบอย่างอื่นที่ไม่ใช่ดาบทอง
เกสถ้าถ้าถ้าไม่กลับ
ลายยาว พี่กับ
ถ้าไม่กลับมาบ้าน ไม่กลับมาบ้านหายนะพี่นะ
ที่อย่างนี้มีคู่ไอ้สัส
今さら悲しいと叫ぶにはあまりに全てが遅すぎたかな。もう一度。